สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เราจะมา ทดสอบใช้ ลิฟต์ข้ามชานชาลาอันนี้นะครับ ว่ามัน ใช้ยังไงนะครับ เป็นการสะดวกสบาย ของ สถานีนะครับ ช่วงหัวหินถึงประจวบเนี่ยมันจะมี ความสะดวกสบายแบบนี้นะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอกว่าอันนี้ สีแดงคือหยุดสีเหลืองคือลงสีเขียวคือขึ้นนะครับ นี่ กดลง
ลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับ
มันก็จะลงทั้งสองด้านนะครับ
ลงทั้งสองด้านเลย ดีจังเลย โอ้ ไป แล้วเราจะทำไงต่อคะ
กดขึ้นนะครับแล้วก็กดสีเขียวนะครับ
สี
นี่นะครับ
อีกด้านหนึ่งก็ขึ้นเหมือนกัน
ด้านหนึ่งก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ
ดีจังเลย
นี่ก็เป็นความสะดวกสบายของโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ทางด้านนั้นก็เป็น รถ นำเที่ยวที่ 911 มาถึงปลายทางสวนสนครับก็ตีกลับเป็น 912 โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ